มันได้อยู่
อ๋อไม่ใช่ได้ไม่ใช่ handmade นะ
ไม่ใช่ handmade
handmade หมายถึง magician ใช่ไหม
เออ นา
สมหวังทุกเรื่องอะไปเลย
ซื้อหวยแกรนไว้สี่สิบสามนะขอบคุณมากสำหรับกุหลาบไม่ได้อะนา มันไพ่มันบอกว่าไม่ได้นะอืม ไม่ได้ไม่โกหก นาสามสาม จะถูกไหมคืนนี้แต่ดูให้ ไม่ถูกอะนาไม่แน่นอนเนี่ยเอาพูดตรงๆไม่โกหกขอบคุณมากนะสำหรับหัวใจ สำหรับดอกกุหลาบนายี่สิบเจ็ด จะถูกไหมคืนนี้ เอานานะ ไม่ถูกอะนานะ ขอบคุณนะครับนะสำหรับอดอกกุหลาบสี่ดอกนะถามเข้ามาได้ พิมพ์ชื่อเล่นชื่ออะไร ขชานนท์ ออนโสด ทำไมไม่มีสมหวังความรัก เพราะว่า มันเหมือนกับว่าไอ้ที่เข้ามามันยังมันยังคนมันยังไม่ไม่มั่นคงกับเราอ่ะมันเป็นไพ่เด็กๆอะนะเอาพูดตรงๆไม่โกหก ไพ่เด็กถือถ้วยคือคนคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ยังนิสัยยังไม่มั่นคงเรื่องความรักกับเราเอาพูดตรงๆไม่โกหกนะ เอาเข้ามาเจ้าทั้งหลาย คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นาซื้อหวยยี่สิบแปดจะถูกไหม ไพ่บอกมันมีโอกาสได้ลาภนะแต่มากหรือน้อยยังไม่แน่ใจแต่มีโอกาสได้ระดับหนึ่งแหละ ไพ่ว่างั้นนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมากหรือน้อยแต่มันมีโอกาสได้ระดับหนึ่งตอบได้เท่านี้ นะ ติดตามแล้วก็ผมว่าเอามาผู้แชร์จัดของขวัญมา เนมีคนทักหนูว่า หนูมีองค์จริงไหมอันนี้ต้องมาดูแบบส่วนตัวนะแต่จะดูให้ทั่วไปแล้วกันว่ามันมีพลังจิตไหม มีมือที่มองไม่เห็นตอบได้เท่านี้นะเนนะตอบได้เท่านี้
มืออะไรมืออะไร
ก็ไอ้นี่ไงพระเจ้าไง
ตอนไหน
ถือไม้เท้าไง
ถือถ้วยเหรอ
ถือถือถือไม้เท้าไง
มือหนึ่งไม้เท้าเหรอ
เออ มีมือที่มองไม่เห็นขอบคุณนะครับสำหรับเอ่อดอกกุหลาบกับหัวใจส้ม นะขอบคุณนะครับเข้ามากันได้นะ ไพ่ว่าอย่างนั้นแต่ถ้าจะดูไพ่
ถ้าถ้าเป็นไม้เท้าไม้เท้านี่ถือว่าเป็นผู้ชายนะ
เอ่อไพ่เทพพลังจิตนะตรวจองค์ตรวจเทพไปต้องดูแบบส่วนตัวนะครับถึงจะได้นะครับอันเนี้ยเพราะว่าผมไม่ได้ดูข้างหน้านี่เลยไพ่เทพพลังจิตอะถ้าจะดูเรื่ององค์เรื่องเทพเอาแบบมันๆเลยนะต้องไปที่บ้านเขียว เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก อันนั้นอ่ะผมตรวจได้เต็มที่เลยเนี่ยไพ่เทพพลังจิต อันนี้นะอืม อ้าวขอบคุณนะครับสำหรับกุหลาบจัดมานะ ถ้าจะดูแบบละเอียดนะต้องลงลึกก็ไปดูส่วนตัวเพราะว่าข้างหน้านี่ผมตอบได้ไม่มากเพราะ